วันนี้จะมาซักกระเป๋าชูก้าเปียกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาซักกันทีละใบนะคะ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมานะ เพิ่งซื้อมา อันนี้ใช้แล้วแล้วก็มาซักนะคะ แล้วก็พวกผ้าของเปียกนะคะ แล้วก็ที่นอนเปนอนตัวนี้ แล้วก็ตุ๊กตา มอมแมมมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าที่น้องชอบซุกนะคะ ซักนะคะ เราก็เอากระเป๋าของเราเนี่ยใส่ไว้ในตะข่ายตัวนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปซักในเครื่อง ก็เอาของใส่ลงไปเลย ปรับผ้านุ่มที่เราใช้นะคะ ก็เป็นดีนี่ ใช้น้ำยาเด็กนะ เพื่อความอ่อนโยนค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มของผู้ใหญ่บางทีกลิ่นมันก็ฉุนเกินไปนะ ปิดฝา เปิดเครื่อง เลือกถนอมผ้า ซักผ้าเสร็จแล้ว เราก็มาตากกันค่ะ เริ่มที่ชิ้นแรกนี่เลย เป็นผ้าของลูกเอง ต่อมาเป็นผ้าเน่าผ้าห่มที่เปียกชอบซุกเป็นประจำเวลาอยู่ที่บ้านนะ ก็ มากระเป๋าเป็นไง หอมฉุยเลยแหละ อ่า ตากกระเป๋าจ้า ตากผึ่งให้แห้ง พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะแห้งแล้วแหละ ต่อมานะคะ ตุ๊กตาดัมโบ้ แล้วก็เปนอน ตากเสร็จแล้วเรียบร้อย ง่ายดาย หอมมาก